พี่แล้วไหม
เจอหรือเปล่า
เสด็จพี่
เจอ
พี่ขวัญพากลับไปแล้วพ่อ
เจ้าเนี่ย ทอง
ข้าไม่เข้าใจเลย มันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าชื่ออะไรนะ
ข้าให้นามว่าขานฟ้า
ขานฟ้า รุ่นเมียเจ้าใช่ไหม
ดวงจันทร์
พี่กลับมาแล้ว พี่รู้หรือเปล่า ว่าสร้อยช้างสามเสียน นั่นหมายความว่าอย่างไร
หมายความว่าจังไง
สร้อยที่เจ้ามีช้างสามเสียน มันก็คือสิ่งที่พ่อมอบให้ไว้ ก่อนจะทำสงครามเมื่อยี่สิบปีก่อน และเจ้าก็สูญหายไปพร้อมกับสร้อย นั่นก็หมายความว่าเจ้าคือลูกของข้า
พ่อและแม่ รอการกลับมาของลูก ไปอยู่ที่ไหนมาลูก
และชายทั้งสองคนนี้คือใคร
น้องชายของเสด็จพี่
เพทาย
ให้นามว่าไพฑูรย์
และไพฑูรย์
แล้วก็หม่อมเพทายพระเจ้าค่ะ
เป็นน้องของเจ้า
ผมฉันขอกราบบาทพระองค์ท่าน ผู้สร้างให้เป็นชีวิต
เจ้าคงลำบากมาก ใช่ไหมลูกพ่อ
เชียงของ ผมฉันใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น โดยมีไอ้วัน ดูแลไม่ต่างกับพ่อและแม่
ไอ้ ไอ้วันดูแลเจ้า เขาคงจะเป็นคนดี มีบุญคุณ ทำให้เจ้าเติบโตมาได้
ขอเดชะที่ทรงโปรดอาญาโทษไม่พ้นเกล้า กองกำลังของเชียงของประชิดเข้าสู่เขตลานาไทยแล้วพระเจ้าค่ะ
เรียกของยกกองทัพมา ทหารยกกองทัพไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ศึกสงครามในครั้งนี้ หม่อมฉัน จะขอเป็นนายทัพออกไปต้านศึกเอง
เจ้า จะไปได้เหรอลูก
พี่ปล่อยพ่อเลยพี่
พี่
เจ้าไม่ยอมเรา
ตามลูกไปเพคะ
พวกเราต้องไปช่วยนะจะปล่อยเขาไปคนเดียว
เพทาย ฮะ
ตามลูกไปเพคะ
เจ้าขวัญฟ้า หมายความว่ายังไง เจ้าทำอะไรลงไปเจ้ารู้ตัวหรือไม่ เจ้าทิ้งลูกสาวของข้า ทำไมอ่ะ ลูกข้าผิดนักมากหรือไง ลูกข้ามันน่ารังเกียจมากหรือใช่ไหม เจ้าเป็นใครลูกข้าเป็นใครข้ายอมรับยกลูกสาวให้กับเจ้าแล้วเจ้าทำกับข้าแบบนี้อ่ะ
พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน เชียงของ หม่อมฉัน ขวัญฟ้า ขอกราบบาทพระค่ะ
ก็ยังดี ที่ยังสำนึก กราบพระบาทของกู แต่มึงรู้ไหม ว่ากูเจ็บช้ำแค่ไหน กูเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์กูอายไหม ที่มีลูกชายเยี่ยมึงทำแบบนี้ลูกสาวกูเป็นอะไรอ่ะ
ขอให้ศึกสงครามในครั้งนี้ มันจบสิ้นลง ถอยทัพกลับไปเถิดพะยะค่ะ
เป็นไปไม่ได้ ศึกครั้งนี้ความตายมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพียงข้อเดียวเท่านั้น ที่กูจะละเว้นชีวิตทุกคน นั่นก็คือ มึง ต้องกลับไปกับพ่อ มึงดูสภาพลูกกูดิ
กลับมาได้ไหม ฉันอยู่ไม่ได้นะขวัญฟ้า
องค์หญิงกลับไปเถิดพะยะค่ะ ผมฉันไม่มีวันกลับไปแบบนั้นอีกแล้ว
ทำไม
เพราะหม่อมฉัน ไม่ได้รักองค์หญิงพะยะค่ะ
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รักฉัน มันไม่เป็นอะไรเลย ฉันรักเธอคนเดียวก็พอ ฉันยังรักเธอไม่มากพอหรอ มาอยู่กับฉันนะ ฉันขาดเธอไม่ได้ อย่าไป
องค์หญิงกลับไปเถิดพะยะค่ะ หม่อมฉันไม่มีวันกลับไปแบบเดิม กลับไปเถิดพะยะค่ะ
ออกมาลูก เดี๋ยวเราจะถูกกล่าวหาว่าหน้าด้านเกินไป
มึงไม่กลับก็ไม่เป็นไร แต่ก่อนที่จะเกิดการฆ่ากันขึ้น กูอยากจะให้มึง ได้เจอใครสักคนหนึ่ง ที่มึงให้ความเคารพ ต่อบุคคลผู้นี้ ที่ถือว่ามันนั้น เป็นผู้มีพระคุณต่อมึง กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ระหว่างชีวิต ของไอ้คนที่มีพระคุณต่อมึง กับการที่มึงกลับไปกับกูแต่โดยดีอันไหนมันสำคัญกว่ากัน